สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำข้อที่ 3 นะคะทุกคนนะคะ จะเห็นว่าข้อที่ 3 จะมีความแตกต่างจากข้อที่ผ่านมานั่นก็คือจะมีตัวแปรติดอยู่นะคะทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าคูณไม่ได้ก็ติดตัวแปรนั้นไว้เลยนะคะทุกคน เราก็พิจารณาแค่ตัวที่มันคูณกันได้ก็คือตัวที่มันฐานเหมือนกันอย่างเช่นนี่กับอันนี้ นะคะ นี่ข้อที่1เนาะเนี่ย ฐาน4เหมือนกันนะคะ เลขชี้กำลังก็กำลังคูณกันอยู่นะคะ กำลังคูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น a นะคะ ฐานมันไม่เหมือนกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็แยกไว้ต่างหากก็คือ a กำลังลบ2แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็ได้เป็น4บวกกับลบ1นะคะ ก็เป็น1อย่างนี้เนาะ ก็คูณกับ a ยกกำลังลบ2ละเครื่องหมายคูณไว้เลยนะคะทุกคน แต่เวลาตอบนะคะ ไม่ต้องเขียนเลขชี้กำลังเป็น1แบบนี้ เขียนแค่4ไว้เลย คูณกับ a ยกกำลังลบ2แบบนี้ค่ะ ก็ตอบแล้วนะคะสำหรับข้อที่1เนาะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่2ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะ ข้อนี้ต้องให้เงื่อนไขหน่อยว่า a นะคะ ต้องไม่เท่ากับ0นะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่2เนาะ เราก็พิจารณาตัวที่ฐานมันเหมือนกันนะคะกำลังคูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยค่ะ ก็เป็น4บวกกับลบ5แบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ4บวกกับลบ5ส่วน2กำลังลบ2ไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้ก่อน ก็ได้เป็น a นะคะ ยกกำลัง4บวกกับลบ5ก็เป็นลบ1แบบนี้ค่ะ ทีนี้คูณกับ2กำลังลบ2จะเห็นว่านะคะ จริงๆข้อนี้จะสามารถตอบแบบนี้เลยก็ได้นะ2กำลังลบ2คูณกับ a กำลังลบ1แบบนี้แต่มันไม่สวยนะคะ ถ้าเราจะทำให้เลขชี้กำลังมันเป็นบวก a กำลังลบ1นะคะ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปอีกเป็นกำลังเป็นบวกก็คือ1ส่วน a นะคะ แบบนี้มันมีค่าเท่ากัน แล้วก็นี่ก็เหมือนกันก็คือคูณกับ1ส่วนด้วย2กำลัง2แบบนี้ค่ะ ก็จะเท่ากับนะคะ ก็สลับที่เป็น1 2กำลัง2ก็เป็น4คูณกับ1ส่วน a แบบนี้ คูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย 4a แบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อนี้เนาะ เพราะว่าเขาให้หาผลลัพธ์ออกมา ก็สามารถตอบเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มไปอีกนะคะว่า a นะคะ ต้องห้ามเท่ากับ0เด็ดขาดนะคะสำหรับข้อที่2ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3เนี่ยก็จะเป็นการคูณกันทั้งหมดเลยนะคะ เราก็เลือกตัวที่มันฐานเหมือนกันมาคูณกัน นี่อันนี้กับอันนี้นะคะ ฐาน3เหมือนกัน แล้วก็ คู่นี้กับคู่นี้นะคะ เราก็แบ่งกลุ่มเลยแบ่งกลุ่มก่อนก็ได้3กำลังลบ7คูณกับ3กำลัง8นะคะ แล้วก็คูณกับตรงนี้ก็ y กำลัง2คูณกับ y กำลังลบ1แบบนี้ค่ะ ก้อนแรกนะคะ ฐาน3เหมือนกันแล้ว นี่ฐาน3เหมือนกันแล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เพราะกำลังคูณกันอยู่ แบบนี้ค่ะ ลบ7บวก8แล้วก็คูณกับตรงนี้ก็ฐานเหมือนกันแล้วนะคะก็นำเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะเพราะคูณกันอยู่ก็คือ2บวกกับลบ1แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะได้เป็น3ยกกำลังลบ7บวกกับ8ก็เป็น1คูณกับ y ตรงนี้ก็บวกกัน2บวกกับลบ1ก็เป็น1นะคะทีนี้ให้ทุกคนละนะคะละยกกำลัง 1y ก็เขียนแค่3ละเครื่องหมายคูณด้วยก็เขียนแค่ 3y แบบนี้ค่ะตอบแล้วนะคะเงื่อนไขก็คือและก็ตอบด้วยนะคะว่าเมื่อ y ห้ามเท่ากับ0เด็ดขาด เนาะสำหรับข้อที่3ก็ประมาณนี้ต่อไปค่ะไปดูข้อที่4เลย นี่ข้อที่4ถ้าสมมุติอยู่ในกรณีแบบนี้นะคะมีตัวแปรติดอยู่อย่างนี้ เราสามารถนำเอาตัวเลขมันมาคูณกันได้เลยนี่แบบนี้ แล้วก็เอาตัวแปรมันมาคูณกันได้เลย อ่ะเราก็จัดใหม่ได้เลยนะคะ ตัวเลขในที่นี้อันนี้มีลบด้วยนะคะนี่ ถ้าเขาเขียนแบบนี้มันมีความหมายว่าอันนี้นะมันคือลบ1คูณกับ b กำลังลบ2นะคะแต่เขาละ ลบ1ไว้นะคะให้เขียนแค่ลบไว้เฉยๆนี่เป็นหลักการของการเขียน พหุนามเนาะเราจัดใหม่ก็จะได้เป็นลบ3คูณกับ2คูณกับลบ1แบบนี้ค่ะนี่นะ ลบ3คูณ2คูณกับลบ1และอีกก้อนหนึ่งนะคะก็เป็นที่มันติดตัวแปรไว้ก็มาคูณกันก็จะได้เป็น b กำลัง2คูณกับ b กำลัง3คูณกับ b กำลังลบ2แบบนี้ค่ะ ทีนี้อ่ะก็คูณกันเลยทีนี้อันนี้คูณกันได้อะไรเอ่ยลบ3คูณกับลบ2ตรงนี้ก็เป็นลบ6ถูกปะลบ6ไปคูณกับลบ1ก็เป็น6ได้แล้วค่ะทีนี้คูณกับตรงนี้นะคะฐานเหมือนกันละ b ตรงนี้ฐานเราเหมือนกันละ b กำลังคูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ2บวก3นะคะแล้วก็บวกกับลบ2ค่ะ ก็จะได้เป็น6คูณกับ b กำลังทีนี้เราก็บวกนะคะเลขชี้กำลังมาบวกกัน2บวกกับลบ2เนี่ยเป็น0นะคะ0ไปบวกกับอีก3ก็เป็น3แบบนี้ค่ะ ทีนี้เวลาตอบนะคะ เวลาตอบส่วนมากเขาก็จะละเครื่องหมายการคูณแล้วก็ตอบแค่ 6b กำลัง3แบบนี้ค่ะก็หมายความว่า6คูณ b กำลัง3นั่นแหละนะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่4ต่อไปนะคะไปดูข้อที่5ได้เลยค่ะ ข้อที่5ก็ทำลักษณะเดียวกันเหมือนกับข้อที่4ก็นำตัวเลขนะคะมาคูณกันเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์เนาะในทางคณิตศาสตร์นี้มีลบ2มี5ตรงนี้ถ้าไม่ได้ระบุแบบนี้นะคะที่เขียนแบบนี้มันคือลบ1นะคะทุกคนข้อนี้มันจะเหมือนค่าเท่ากับลบ1คูณกับ a กำลัง2นะคะแต่เขาจะละเลข1ไว้นะคะทีนี้ส่วนในส่วนของตัวแปรนะคะก็จับคูณกันอย่างนี้แยกเป็น2ส่วนนะคะเราก็จะได้เป็นลบ2มันคูณกับ5แล้วก็คูณกับลบ1แบบนี้ค่ะ นี่ลบ1แบบนี้นะคะ ส่วนอีกก้อนก้อนหนึ่งนะคะ ก็คูณกับ a กำลัง3นะคะ คูณ a กำลังลบ5แล้วก็คูณกับ a กำลัง2แบบนี้ค่ะ ก็ตรงนี้คูณกันลบ2คูณกับ5นะคะ ก็เป็นลบ10เนาะ ทีนี้ลบ10ไปคูณกับลบ1ก็เป็น10แบบนี้ค่ะ ก็ติดไว้10ไปคูณกับตรงนี้ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ คูณกันอยู่เลขชี้กำลังเนาะ ก็นำเลขชี้กำลังมารวมกันเลยค่ะ a ยกกำลัง3บวกกับลบ5นะคะ แล้วก็บวกกับ2แบบนี้ เราก็จะได้เป็น10นะคะ คูณด้วย a ยกกำลังอะไรเอ่ย3บวกกับลบ5ก็เป็นลบ2ทีนี้ลบ2ไปรวมกับอีก2ก็เป็น0นะคะดังนั้นข้อนี้นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ยกกำลัง0ค่ะทุกคนมันคือ1 10คูณกับ1นะคะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น10นั่นเองเนาะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่5นะคะ นี่สมบัตินี้ต้องรู้นะ อะไรก็ตามแต่ที่ยกกำลัง0นะคะ จะมีค่าเป็น1จำนวนไหนก็ตามนะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ นี่ข้อที่6นะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ก็นำตัวที่มันฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันแบบนี้จับคูณกันเลย เพราะการคูณอ่ะเราสามารถที่จะสลับที่กันได้ แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็น a กำลัง2คูณกับ a กำลัง0อย่างเงี้ย เอาเขามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็คูณกับ b กำลังลบ3คูณกับ b กำลัง6แบบนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็คูณกันก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย คือฐานเหมือนกันแล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ฐานเหมือนกันแล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็นลบ3บวกกับ6แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น a กำลัง2คูณกับ b กำลัง2อันนี้ก็รวมกันก็จะได้เป็น3เนาะทีนี้เวลาเราตอบนะคะ ให้เราละเครื่องหมายคูณไว้ก็เป็น a กำลัง2คูณกับ b กำลัง3แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่6นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่7ได้เลยค่ะ ข้อที่7ก็เหมือนเดิมนะคะ เอาสัมประสิทธิ์มันมาคูณกัน ถ้าอยู่ในแบบนี้มันมี x กับ y เนาะ เวลาเรามี2ตัวแปรแบบนี้ เราก็เรียงตามพยัญชนะของภาษาอังกฤษเลยนะคะ x มาก่อนก็เอา x ไว้ก่อน ซึ่ง x ไม่มีตัวคูณแล้วก็ติดไว้เลยค่ะ นี่ แล้วก็คูณกับอีกตัวนะคะครูขอเขียนตัว x ที่มันแตกต่างจากเครื่องหมายคูณนิดนึงนะ เป็น x ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ y นะคะ y ตรงนี้ก็คือมันมีทั้งหมด2ตัวนะคะ ก็คือมี y ยกกำลังลบ2คูณกับ y กำลังลบ4นะคะ คือมันคูณกันอยู่อ่ะ มันการคูณสามารถสลับที่กันได้เราก็คูณกันเลย ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้เลยค่ะ นี่ เราก็จะได้เป็นอันนี้คูณกันเป็น20 x นะคะ ติด x ไว้ แล้วก็ y ยกกำลังลบ2บวกกับลบ4ก็เป็นเท่าไหร่คะลบ6แบบนี้ค่ะ ก็สามารถตอบได้เลย 20 xy กำลังลบ6นะคะ นี่สำหรับข้อที่7นะคะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่8นะคะข้อที่8ข้อที่8เป็นข้อสุดท้ายของข้อที่3ใหญ่แล้วนะคะ นี่ไปดูว่ามีตัวเลขอะไรบ้างมี2กับ3อ่ะติดไว้เลย2คูณ3หรือว่าเราละเครื่องหมายการคูณแบบนี้ก็ได้นะคะเผื่อพวกเรา กำลังเรียนเรื่องนี้อยู่แบบนี้เขียนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ มีตัวแปรอะไรอีกนะคะมีตัวแปร x นะคะ x มาก่อน y เนาะอ่ะก็เขียน x ไว้ซึ่ง x คูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันแบบนี้เลยอ่ะลัด ต่อไปนะคะมีอะไรอีกเอ่ยมี y นะคะ y นี่ y ฐานเหมือนกันคูณกันอยู่ก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็2บวกกับลบ4แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น2 3เป็น6นะคะคูณ x ยกกำลัง3บวกกับลบ2ก็เป็น1ถูกปะแล้วก็คูณกับ y 2บวกกับลบ4ก็เป็นลบ2แบบนี้ค่ะ แต่เวลาตอบนะคะเขาจะไม่นิยมเอาเลขชี้กำลังเป็น1เนาะเราก็ละไว้ได้ก็เป็น 6x y กำลังลบ2ก็สามารถตอบได้เลยแบบนี้นะคะสำหรับข้อที่3โอเคนะคะทุกคน ข้อที่3ก็จบลงแล้วนะคะต่อไปไปดูข้อถัดไปได้เลยค่ะ